ท่านคะท่านสักนิดไหมคะท่านคะหนูจะแทรกตัวไปหานะคะ
ครับผม
วันนี้ขวัญใจของพวกเราถ้าไม่มีท่านนายกอุดมบอกฟ้าไม่มีการประกวดครั้งนี้ค่ะ
เรียนนะครับท่านเรืองศักดิ์รุ่งโรจน์ชัยพรนะครับท่านประธานสมาคมชาวสุพรรณบุรีที่เคารพท่านสมาชิกสปจ เขตนะครับของสมาชิกสปจจังหวัดสุพรรณบุรีท่านผู้อำนวยการ กองการศึกษาท่าน รองปลัด นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี และขาดไม่ได้เลยคือท่านผู้ปกครอง เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆนะครับแล้วก็ลูกๆน้องๆที่รัก ทุกคน วันนี้นั้นเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ พวกเราได้มาแสดงออกนะครับอย่างที่บอกนะครับว่า เรามาเล่นนะครับสิ่งที่เราชอบมาทำในสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราชอบแล้วมาทำในสิ่งที่เรารักนั้น นะครับต้องบอกนะครับว่าคือความสุขของพวกเราเองวันนี้อบจนะครับไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนอกเหนือจากอยากให้น้องๆได้มีเวทีในการแสดงออกต่อหน้านะครับมวลชนที่มาเดินนะครับในการเที่ยวงานเทศกาลของจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อที่จะก้าวผ่านนะครับในการที่จะแสดงออกต่อหน้าสาธารณชนเพื่อจะก้าวไปสู่มืออาชีพในอนาคตต่อไปซึ่งทีมนะครับชนะเลิศนะครับอย่างทีมรุ่นตั้งแต่สิบเก้าปีขึ้นไปนั้นก็ยังรักษาแชมป์ไว้ได้นะครับสำหรับทีมที่ยังไม่ถึงฝันยังคิดว่าตัวเองยังไปไม่ถึงฝันนั้นอย่าเพิ่งท้อแท้เพราะวันนี้ถือว่าเป็นอีกเวทีหนึ่งที่ท่านก้าวผ่านเวทีของมวลชนแล้วครับ
ปรบมือ
วันนี้นั้นนะครับอบจเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งเป็นเพียงเล็กๆนะครับที่จัดพื้นที่ท่านเล่นแล้วเชื่อมั่นว่าต่อไปนะครับภายในอีกไม่กี่เดือนเราจะจัดเวทีอย่างนี้อีกขอให้ท่านติดตามข่าวสารของอบจต่อไปนะครับ แล้วนะครับสิ่งที่สำคัญนั้น จะเพิ่มรางวัลให้ทุกรางวัลอีกนะครับ
ปรบมือ
ทั้งหน้า ทั้งหน้า ทั้งชุด ทั้งการเล่นให้จัดให้เต็มสมกับรางวัลด้วยนะลูก <laughs> อ่ะวันนี้ดึกแล้วนับหนึ่งสองสามเฮ้
เฮ้ ขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี
อ้าวหนึ่งสองสามเฮ้